อิสยาห์สี่สิบสาม สิบแปด สิบเก้า บอกกับเราอย่างนี้ว่า พระองค์ตรัสดังนี้ว่าอย่าจดจำสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้วนั้นอย่าพิเคราะห์ เรื่องในอดีตนี่แน่เรากำลังทำสิ่งใหม่ๆบัดนี้มันงอกขึ้นมาเจ้าไม่เห็นหรือ และเราจะทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้งอาเมน นะครับเป็นพระคัมภีร์ที่พระเจ้าตรัสผ่านอิสยาห์ไปยังชนชาติอิสราเอลถ้าพี่น้องจำได้อิสราเอลก็จะแบบเนี้ย มีพระพรหลงลืมพระเจ้านะถ้าจำได้แล้วก็แสวงหาพระเจ้าพระเจ้าก็อวยพรอีกแต่เวลาที่ แต่เวลาที่ <coughs> อิสราเอลหลงลืมพระเจ้าไปหรือเรียกว่า หรือว่า ผ่านผ่านความทุกข์ยากลำบากเนี่ย มันจะแบบ พระเจ้าจะอวยพรท่ามกลางอะไรรู้ไหมท่ามกลางซากปรักหักพัง ท่ามท่ามกลางท่ามกลางจิตใจที่บอบช้ำแตกสลายนะครับเพราะว่าเมื่อเมื่อ อิสราเอลหรือชนชาติของพระเจ้าเนี่ยมีความบอบช้ำ ปรักหักพังแตกสลายเมื่อนั้นหันเข้าหาพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็จะอวยพรแล้วพระเจ้าก็ตรัสผ่านอิสยาห์สี่สิบสามนี้มาบอกว่า อย่าจดจำสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้วนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปพิเคราะห์ถึงเรื่องอดีต ผมก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ปีใหม่นี้เริ่มแล้วเตรียมตัววันนี้ไปไปเปลี่ยนยางรถสี่เส้นตั้งงบประมาณไว้สองอย่าง ตั้งงบประมาณไว้ไว้สองอย่างคือคิดไว้ในใจแล้วอธิษฐานตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะว่าล้อรถเราเนี่ยมันสภาพแบบสามารถที่จะ ลงข้างทางได้ตลอดเวลา นะครับในปีที่แล้วก็เลยตั้งตั้งงบไว้ว่าจะต้องเปลี่ยนยางรถให้ได้นะครับเปลี่ยนล้อรถแล้วก็เปลี่ยนแว่นตาใหม่เพราะว่าตอนนี้มองพี่น้องไม่ชัดเลยนะครับรู้สึกว่าแว่นอันนี้มันใช้มา ประมาณสามปีแล้วแล้วสายตาเราเนี่ยพออายุเราเปลี่ยนไปสายตามก็จะจะไม่เท่าเดิมนะครับมันก็เปลี่ยนไปตามอายุของเราแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแว่นตาใหม่เพราะว่าไม่อย่างนั้นปีนี้จะต้องมองหน้าพี่น้องไม่ชัดแน่นอนนะครับก็อยากจะมองให้มันชัดขึ้นนะครับเขาบอกว่ามันมีวิธีการทำเลสิกเนี่ยสามารถเปลี่ยนม่านตาเราเนี่ยให้กลับกายย้อนหลังไปได้สามสิบปีผมว่าผมจะเก็บเงินทำอยู่เวลาเวลาเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยใสปิ้งเลยนะครับถ้าเราอายุสักห้าสิบเราจะเหมือนคนที่ยี่สิบเลยนะครับสามารถเปลี่ยนได้สมัยแพทย์แพทย์ดวงตาสมัยนี้อันนั้นคือเป็นมุมมองที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับฝ่ายวิญญาณหรือการเดินกับพระเจ้าก็เช่นเดียวกันเมื่อถึงปีใหม่เนี้ย เป็นยังไงสิ่งเก่าๆก็ล่วงไป ในสองโครินธ์ใช่ไหมนะครับสองโครินธ์บทที่ ห้าข้อที่สิบเจ็ดโอ้โหนี่ก็คิดอีกข้อหนึ่งเหมือนกันนะครับสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ที่สิบเจ็ดฉะนั้น ถ้าใครอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วนะครับสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่เนี่ยกลายเป็นสิ่งใหม่นั่นหมายถึงว่า พระเจ้าเนี่ยน้ำพระทัยของพระเจ้าต้องการที่จะ ให้เรา เริ่มต้นใหม่ในสิ่งใหม่แล้วก็พระเจ้ากำหนดให้มีวันเดือนปีเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเจ้ารู้ว่ามนุษย์เนี่ยถ้าย่ำอยู่กับที่กับสิ่งเก่าๆชีวิตก็จะตกต่ำลงตกต่ำลงเพราะฉะนั้นพอเริ่มปีใหม่ปุ๊บพระเจ้าบอกว่าให้มันสิ่งเก่าๆแล้วล่วงไปแต่แต่มันมีซ่อนในพระคัมภีร์บอกว่า ถ้าใครอยู่ในพระคริสต์คำว่าในพระคริสต์เนี่ยมันก็มันก็มีความหมายเพราะว่า มันจะล่วงไปได้มันต้องอยู่ในพระคริสต์ถ้าอยู่นอกพระคริสต์มันก็ไม่ล่วงนะครับมันก็ไม่ล่วงก็ยังฝังอยู่มันก็ชีวิตเดิมมันก็จะจะกลับมาหลอกหลอนเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าในปีใหม่สมาชิกแล้วก็พี่น้องที่ฟังอยู่นะครับก็เป็นคนที่อยู่ในพระคริสต์นะครับเราจะไม่พูดถึงคนที่อยู่นอกพระคริสต์เพราะว่า เขาก็ยังมีชีวิตแบบเดิมนะครับมีชีวิตแบบเดิมคือ อ่อนแอในพระเจ้าแล้วก็พระพรของพระเจ้าก็ยังไปไม่ถึงชีวิตแบบนั้นนะครับเมื่อเราอยู่นอกพระคริสต์แต่เมื่อเราเข้ามาปีใหม่เราเข้ามาในพระคริสต์ละแล้วเข้ามาอยู่ในพระคริสต์สิ่งเก่าๆก็จะล่วงไปนะครับและพระเจ้าก็จะทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นถ้าสิ่งเก่ายังไม่ล่วงไปพระเจ้าก็ยังทำอะไรไม่ได้เหมือนกับว่า รากเหมือนที่ผมบอกว่าเรามี เรามีสิ่งที่จะฝังอยู่ในอดีตของเรามีมีเขาเรียกว่าอะไร ตัดสวาทจากวิญญาณเก่าๆของเรานิสัยเก่าๆของเราที่ไม่ดีที่เราตัดออกไปแล้วพระเจ้าใส่ นิสัยใหม่ให้กับเราวิญญาณใหม่ให้กับเราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีนิมิตที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับแล้วก็ที่ผมบอกว่าคริสตจักรจะเป็นปีแห่งการรับใช้ผมก็เชื่อว่าทุกๆคริสตจักรด้วยก็จะเป็นปีแห่งการรับใช้พระเจ้าด้วยเพราะว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรในปีที่ผ่านมา เกิดผลบ้างไม่เกิดผลบ้างไม่เป็นไรเราก็ทิ้งไว้ในอดีตนะครับเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าเมื่อก่อนเราไม่เคยสัตย์ซื่อกับพระเจ้าเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเราให้ความสำคัญในการรับใช้น้อยนะครับในปีใหม่นี้สิ่งเก่าๆความขี้เกียจต่างๆมันก็ล่วงไปเราก็เอาออกไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยู่ในพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็บอกบอกกับเราทุกๆวันนะครับบอกกับเราให้เราก้าวออกมารับใช้พระเจ้าผมบอกวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบอกว่าอย่าบอกว่าพระเจ้าไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าพระเจ้าใช้ใช้ตั้งแต่วันแรกที่เรามารู้จักกับพระเจ้าหรือว่าใช้ตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์มารดาอีกนะครับอาจารย์เปาโลก็บอกในพระธรรมโรมใช่ไหมที่บอกว่าโอ้พระเจ้าใช้ข้าพเจ้าตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาพอออกมาจากครรภ์มารดาเราอาจารย์ก็ไป อะไรอ่ะไปไปข่มเหงคริสเตียนไปทำตัวไม่ดีแต่พระเจ้าก็ใช้ตั้งแต่ตรงนั้นแหละเอาประสบการณ์ที่เรามีในอดีตนะครับมารับใช้พระเจ้าในปัจจุบันนะครับ ประสบการณ์ที่มีในอดีตมันล่วงไปก็จริงแต่มันยังอยู่ในความทรงจำของเราชีวิตที่มีปัญหาชีวิตที่ยากลำบากนะครับชีวิตที่ที่ขัดสนหรือว่าชีวิตที่ต้องแข่งแย่งต้องดิ้นรนแล้วแล้วได้เท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะครับหมายถึงว่าเราวิ่งหาเราทำงานเท่าไหร่มันก็ไม่เคยพอใช้จ่ายไม่เคยพอใช้หนี้เพราะฉะนั้นใช้ประสบการณ์ตรงนี้มาทำงานรับใช้พระเจ้าในปัจจุบันนะครับที่มันจะเกิดผลมากยิ่งขึ้นติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นแล้วพระเจ้าก็จะเพิ่มเติมให้นะครับในคริสตจักรของเราก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังเกิดขึ้นใหม่ๆนะครับอาเมนไหม บางคนก็ตอบรับแต่บางคนก็รู้สึกว่า ทำทำไมเนี่ย <laughs> ไม่อย่างเดิมก็ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อเราประชุมลงความเห็นกันว่าแบบใหม่คริสตจักรใหม่เราจะมีคริสตจักรเด็กเราจะมีสองรอบนะครับ ถ้าถ้าเราถ้าเรา ก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ในพระเจ้าหรือว่าเราเรากำลังเก็บเกี่ยวสิ่งที่พระเจ้าทำให้งอกขึ้นมานะครับในในอิสยาห์บทที่สี่สิบสามข้อสิบเก้าบอกว่านี่แน่เรากำลังทำสิ่งใหม่ๆบัดนี้มันงอกขึ้นมาเจ้าไม่เห็นหรือ มันงอกขึ้นมาแล้วเห็นไหมข้างหลังใครเดินไปดูบ้างหรือเปล่า <laughs> นะครับสมาชิกอิมมานูเอลตอนนี้มันมีงอกขึ้นมาด้านหลังมันเป็นคริสตจักรเด็กนะครับมันงอกขึ้นมาแล้วเห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่พระเจ้า ทำให้มันงอกขึ้นมานะครับมันไม่ใช่ว่า เราเอาน้ำไปรดแล้วมันจะขึ้นมาจากดินเองพระเจ้า ดลใจนะครับพระเจ้าให้ภาระใจของใครบางคนในการที่ที่จะ เสียสละที่จะถวายที่จะ ให้กับแผ่นดินของพระเจ้าแล้วพระเจ้าให้พี่น้องด้วยหรือเปล่าที่มีภาระใจอย่างนี้ที่จะงอก งอกงานงอกงามงอกงานของพระเจ้าออกมาในการรับใช้นะครับก็เชื่อว่าเราทุกๆคนเนี่ยมันจะมีสิ่งใหม่ๆงอกมา ในใจเรานะครับอย่างเช่นโอ้ปีนี้เราเราจะรับใช้พระเจ้าอะไรเราจะประกาศกับใครให้มากขึ้นเราจะเข้ามา ร่วมกลุ่มนมัสการอธิษฐาน ที่คริสตจักรเราจะมาศึกษาพระคัมภีร์เราจะรู้พระคัมภีร์มากขึ้นเราจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นในปีนี้เราจะต้องเติบโตแล้วเราต้องใช้การได้เราต้องช่วยอาจารย์ได้เราต้องแบ่งนำกลุ่มสตรีได้เราต้องนำกลุ่มบุรุษได้นะครับแล้วเราก็จะต้องวันอาทิตย์เนี่ยเราจะต้องอยู่รับใช้พระเจ้าตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะครับอันนี้มันคือสิ่งที่มันจะต้องงอกมาในใจนะครับแต่ถ้าใครอยู่รู้สึกว่าอยู่เก่าๆแบบยังไม่งอกยังจะมีชีวิตแบบเดิมอยู่ เช้าชามเย็นชามอยู่นะก็แสดงว่าเรายังไม่ได้อยู่ในพระเจ้านะครับสิ่งเก่าๆมันก็เลยยังไม่ล่วงไปนะครับความขี้เกียจมันก็เลยยังไม่ล่วงไปเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าพี่น้องเราเนี่ยปีนี้จะสนองสนองพระคำมันไม่ได้มาจากผมเองถ้าถ้าผมเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับพระเจ้าก็ตรัสผ่านผมมาแล้วก็บอกพี่น้องว่าปีนี้เป็นปีแห่งการรับใช้แล้วเมื่อเรารับใช้พระเจ้าพระเจ้าจะเทพระพรลงมาอาเมนเราอยากได้พระพรมาสู่ครอบครัวไหมเราอยากได้การคืนดีมาสู่ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าเราไหมเราอยากให้ลูกเราได้พระพรเจ็ดเท่าไหมนะครับนี่แหละปีนี้พระเจ้าบอกแล้วพระเจ้าบอกว่าก้าวออกมาแล้วก็รับใช้พระเจ้าด้วยกัน บางทีเนี่ยการรับใช้พระเจ้ามัน มันรวมกันแล้วมันมันรับใช้พระเจ้า ร่วมกันหลายๆคนมันก็ลำบากเหมือนกันแต่ถ้าเราอยู่ในพระเจ้าอยู่ในพระคริสต์นะครับมันจะมันจะ รับใช้พระเจ้าร่วมกันได้ผมบอกไปแล้วว่าผมเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับพ่อสุนทรหลายอย่างนี่นินทาต่อหน้านะครับพี่น้องบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพ่อแอบฟังไม่ต้องกลัวเพราะเราก็ไม่เห็นด้วยหลายอย่างไม่เห็นด้วยกับอาจารย์ลีหลายอย่างนะครับไม่เห็นด้วยกับทีมนมัสการด้วยหลายอย่างแต่ทำไมอ่ะเพราะว่าเราอยู่ในพระคริสต์ด้วยกันนะครับถ้าคุยกันแล้วเรารับได้เราก็ทำเพราะว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันคือขยายอาณาจักรของพระเจ้าเรารับใช้พระเจ้าก็เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะ จัดโบสถ์แบบนึงบางคนอาจจะอยากจัดอีกแบบนึงบางคนอาจอยากจะถูพื้นแบบนึงบางคนอยากจะทำความสะอาดอีกแบบนึงนะครับมันมันมีความคิดแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับแต่พระเจ้าบอกว่าเมื่อเรามาอยู่ในในงานของพระเจ้ารับใช้พระเจ้าการรับใช้พระเจ้ามันต้องรับใช้ร่วมกันได้นะครับเราไม่สามารถทำงานรับใช้พระเจ้าคนหนึ่งคนใดได้ผมก็เช่นเดียวกันผมก็บอกว่าผมก็ไม่สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าตัวคนเดียวได้ยิ่งเวลานี้ยิ่งต้องการต้องการคู่หูมากเลยต้องการ buddy มาร่วมกันรับใช้นะครับเพราะว่าเราจะได้มีแรงอธิษฐานในการรับใช้เสริมกันผมก็ต้องการคำหนุนใจจากสมาชิกจากพี่น้องเหมือนกันพอผมมีความหนุนใจปุ๊บผมก็ไปหนุนใจสมาชิกพี่น้องต่อนะครับแล้วเราก็จะทำให้คริสตจักรของเราเนี่ยเติบโตไปได้ในปีนี้เราจะมีตาราง ตารางการรับใช้ใครทำอะไรหน้าที่ใครเดินถุงถวายใคร ใครถือ มหาสนิทสัปดาห์นี้ใครใคร ร้องนำนมัสการใครเทศนาใครรอบบ่ายรอบเช้าใครจัดสถานที่ใครทำความสะอาดคือมันจะมีหน้าที่รับผิดชอบแต่ละคนนะครับสลับสับเปลี่ยนไม่ได้ให้คนหนึ่งคนใดทำตลอดนะครับที่ผ่านมาเป็นไงพอถึงเวลาถวายทรัพย์เนี่ยมองหน้ากันเลิกลักเอาแกไปสิแกไป <laughs> คือคือคือจะเกี่ยงกันแล้วก็จะไม่มีหน้าที่ประจำแต่ต่อไปนี้เราจะรู้แล้วเพราะว่าเราจะมีในในสูติบัตรนะครับมีชื่อบอกว่าสัปดาห์หน้าใครจะเป็นผู้รับใช้ แล้วทำได้ทำไม่ได้ก็อ่านก็ดูแล้วก็มาบอกกับกับผู้ที่เขามีส่วนรับผิดชอบว่าอาทิตย์นี้ทำได้อาทิตย์นี้ทำไม่ได้หรือว่าเราเสนอตัวอยากจะทำอะไรเราก็เสนอตัวไปนี่แหละคือสนองสนองพระคำของพระเจ้าในการรับใช้ไม่ต้องรอให้เรียกนะครับไม่ต้องรอให้อาจารย์เรียกหรือว่าไม่ต้องรอให้ผู้นำเขาเรียกเราสามารถเสนอตัวรับใช้พระเจ้าได้พระเจ้ารอเราอยู่พี่น้องที่รักนะครับพระเจ้ารอเราอยู่แล้วพระเจ้าก็บอกว่า พระเจ้าจะทำทางในถิ่นทุรกันดารในแม่น้ำที่แห้งแล้งให้ชุ่มชื้นขึ้นมาอาเมนนะครับแล้วเมื่อเรารับใช้พระเจ้าชีวิตแล้วเราจะชุ่มชื้นนะครับจะชุ่มชื่นจะเป็นพระพรจะมีสันติสุขจะมีความสุขเชื่อผมเถอะนะครับรับใช้พระเจ้าให้เยอะๆแล้วชีวิตพี่น้องจะมีสันติสุขจะมีความสุขเข้ามาในชีวิตโดยที่บางทีเรา เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปเพราะว่าพระเจ้าพระเจ้าสัญญาแบบนั้นแล้วพระเจ้าก็จะเตรียมชีวิตเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆในชีวิตเราเมื่อเรารับใช้พระเจ้าเราดูแลงานของพระเจ้าพระเจ้าจะดูแลชีวิตของเราอาเมนนะครับก็สนองพระคำของสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับว่าปีนี้เป็นปีแห่งการรับใช้ก็หนุนใจพี่น้องที่จะเข้ามาร่วมกันรับใช้พระเจ้าเยอะๆงาน งานงานของพระเจ้ามีอีกเยอะเลยนะครับพี่น้องที่รักแล้วเราสามารถที่จะขยายอาณาจักรของพระเจ้าเชื่อว่าปีนี้พอพอไปปลายปีเนี่ยเราจะมี สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอีกเยอะแยะมากมายจะมีสมาชิกใหม่ๆเข้ามาอนุชนที่ที่ หลงทางนะครับอนุชนเด็กวัยรุ่นหนุ่มสาวที่ติดยาเสพติดที่เข้าแก๊ง ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าอะไรก็จะมาคริสตจักรมาโบสถ์มาฝึกฝึกดนตรีมาเล่นดนตรีมาร้องเพลงนมัสการพระเจ้าเราก็จะมีสอนภาษาอังกฤษด้วยนะครับแล้วก็มีสอนดนตรีให้กับวัยรุ่นอนุชนด้วยนะครับพี่น้องที่ที่ได้ยินหรือว่าสนใจก็สามารถแนะนำญาติพี่น้องคนข้างบ้านเข้ามาที่คริสตจักรได้นะครับคริสตจักรนี้ยินดีที่จะเป็นพระพรถ่ายทอดออกไปยังพี่น้องทุกๆคนนะครับโอเคให้เราร่วมใจกันอธิษฐานสำหรับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นใหม่ในคริสตจักรเรานะครับในปีนี้ เอเมนสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับแผนการต่างๆสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้มันงอกขึ้นมาในคริสตจักรจากการที่เรามีนิมิตเป้าหมายแผนการต่างๆเกิดขึ้นจากความคิดของมนุษย์แต่ความสำเร็จพระเจ้าจะทรงทำให้สำเร็จตามน้ำพระทัยของพระเจ้าทุกสิ่งอย่างจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรจิตใจของพวกเราทุกๆคนที่มีใจในการรับใช้พระเจ้าให้เพิ่มมากขึ้นพระบิดาเจ้าข้าเรารู้ว่าเมื่อเราทำงานบนโลกนี้ มากไปก็เหนื่อยเปล่าเพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นหยากเยื่อทั้งนั้นแต่พระเจ้าเท่านั้นที่จะให้สันติสุขให้ความชื่นชมยินดีและให้พระพรกับชีวิตของเราเมื่อเราหยิบจับงานของพระองค์พระเจ้าจะดูแลชีวิตของเราเราขอบคุณพระเจ้าที่พระสัญญาของพระองค์ไม่เคยที่จะไม่เป็นจริงเลยพระบิดาเจ้าค่ะแล้วเราเชื่ออย่างนั้นว่าในปีนี้จะมีการรับใช้เกิดขึ้นอย่างมากมายในคริสตจักรจะมีหลายๆคนจะร้อนรนในการรับใช้เราจะมีความรักความสามัคคีจะจับมือร่วมกันที่จะรับใช้ปฏิบัติพระองค์เพื่อที่จะถวายเกียรติพระองค์เพื่อที่จะให้คนมากมายได้ เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้เห็นถึงการอัศจรรย์ได้เห็นถึงการช่วยเหลือซึ่งมาจากพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะขอพระเจ้าที่จะใช้เราให้เกิดผลมากยิ่งขึ้นด้วย ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่ไม่ได้อยู่ในค่ำคืนนี้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางออนไลน์ก็ดีพระบิดาเจ้าค่ะขอพระหัตถ์ของพระองค์แตะต้องสัมผัสไปที่จิตใจของเขาแล้วก็ให้สิ่งเก่าๆนั้นล่วงไปแล้วก็นี่แน่ปีนี้จะเป็นปีจะมีแต่สิ่งใหม่งอกขึ้นมาจะเป็นสิ่งที่ดีๆที่มาจากพระเจ้าเราขอฝากซึ่งกันและกันไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์อีกครั้งหนึ่งของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมน